เฮ็ดได้บ่ล่ะ
เป็นอย่างพี่เสียบ่ได้
โอ้
ถ้าว่า เฮ็ดแล้วสุปาที่สบายใจแล้วพ่อมีอภัย พี่พร้อมเสมอ
อุ้ยใจตัว
เอานี่จานดอกไม้บักห้าหบหน้าผากมึง เฝ้าขอขมาคำเจียง
อีหลีเนี่ย
เถือเอา ขอแม่เราไปยังไม่ค่อยกราบแม่จีบักปอบมึง
ห่วย ตายแล้วบัด
ป้ากระได
มันเอาแท้ดีบัดที่เนี่ย
แต่บ่ปอบมันก็ขากูขึ้นมานี่ต้องตุปหาอะไร
แม่ มันแม่นอยู่ตีแม่ใส่พ่อเฮ็ดปันหันตี
ลูกหลา
มีแต่ไตเฮียนเฮาได้เนาะ
ยับกลับไปก็ไปเห็นดอกเฮียนอื่นน่ะ เห็นแน่
นี่ละพ้นได้นั่งกัน
เฮียนกัน
ปานหินลันลงเตียงคิดหาคำคุยจา หน่อยเดียวบ่มีได้ คือจังกับมีใหม่ มาขวางคอ แทนจะลอ คำคุยจา มันหากคิดเลยบ่ พอ ในวันนี้ กาสร้างเป็น นี่นอ
อย่าให้ลูกอย่าให้
พ่อหัก
อย่าเฝ้า
พ่อหัก
อย่าเฝ้า
พ่อเข้าใจลูกอันนี้มันเป็นเรื่องผู้ใหญ่ ในเมื่อว่าแม่จะต้องการแบบนั้น พ่อให้ได้ทุกแนว
กลับแล้วก็กลับบ้านนี่ศูนย์
สุปานี่ สุปานี่เอ้ย ขั้นเจ้าให้พี่นบ ตัวพี่ชาย สิยอมนบเดลาลา ขั้นเจ้าให้พี่วาย ตัวพี่ชาย สิยอมว่า บ่ายแน่ดอกมันยามเทวดาอินผมกะสร้างลา ดื้อแล้ว ขอแต่ทางเมียแก้วให้อภัยได้ตัว สุปานี
อีหยังอีก
กราบสามที แล้วก็บอก เมียอาย จงอภัย เมียพี่เอ่ย ให้อภัยผัวสัวๆคนนี้ ให้อภัยผัวสัวๆคนนี้ และให้โอกาสพี่เป็นครั้งสุดท้าย ว่าได้บอกสุปานี
ไปนี่ใจ เบิ่งซื่อๆป่านนี้เสียแล้ว
นี่หมายความว่าเจ้าให้อภัยพี่ โอ้พี่ดีใจซะเหลือเกิน
ป่านนี้รู้มือนี้
ลูก
อันนี้รู้มือนี้มาตลอด คิดว่าสายเลือดมันเข้มกว่าน้ำขอโทษหลายๆจ้า
พี่ขอโทษพี่ขอโทษเจ้าขอโทษลูกพ่อ
ที่เฮ็ดว่างั้นนะ
เนี่ยผมให้อภัยผมพ่อ
ไปบ้านนี่กับ คันบ้าดีกันแล้วกะ วีพาไปเปลี่ยนไปป่วยมันเศร้า จะไปบวชบาตะเก็ดมือ
บ่ไหวแล้วพ่อ
ฮะ
นายไหล
ติดเรา
เป็นหยัง
พ่อ
อย่า
ไปป้า
จักหน่อย ป้า จักหน่อยพ่อ
มันตลาดกูนี่แล้ว
ตั้งมกตั้งใจโลกละ
ครับ
ใจแข็งแข็งไว้
ครับครับ
อย่าไปอ่อนแอ
ครับผมจะเศร้าพ่อ ผมจะเศร้า
เศร้าให้มันได้
จ้ะ เศร้าแล้ว
ไอ้ต้องเฮ็ดให้ได้
เศร้าแล้วเศร้าแล้วพ่อเศร้าแล้ว
กลับมาอยู่บ้านอยู่ซองเขาเป็นคนดีปัน อย่าเป็นคนจองหองอีกอย่าเหตุอย่าทำสิ่งที่บ่ดีพ่อบ่เคยบอกเคยสอนแนวจังสั้น
พ่อเศร้าแล้วพ่อเศร้าแล้ว
เศร้าเด้อลูกเด้อ
เศร้าแล้วพ่อเศร้า
ที่เคยบอกเคยว่าให้พอ
เศร้าเศร้าแล้วพ่อ
บ่ถือสาหาความพอให้อภัยเสมอ
เศร้า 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 พ่อเศร้าแล้วพ่อเศร้าเศร้าแล้ว วันนี้
ไอ้ป้า
ไม่ไหวแล้ว
ไอ้ป้า
เศร้า
มึงไปใส่เจ้านี่ยับมานี่กันนะ กูชอบไปปัวหรอก
ครับครับครับ
ไปให้
เศร้า
ไปปัวไปปัว
พาไปออกพาบอก
ไม่ไหวแล้ว
พาเราไปออกเราได้ไหมป้า ต้องยาน
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
บ่ตายดอก
พ่อ
ชีวิตคนคือกองโลก รออาญาฟ้าสิสาง พอหอดวางยอมเพพังความขาดวางยังบ่ได้ ต้องรอให้ฟ้าทรงพ้น
พี่เข้าใจพี่เข้าใจ
ครอบครัวป่านี้นี่เดือดร้อนคือฝ่าฟอนบ่เป็นการทรมานสุดแสน หอบความจนมันไว้ วุ่น
จนพี่ก็จะอยู่นี่พี่บ่ไปใช้อีกแล้ว
มันขาดทุนปานไปค่ะ ดวงชะตามันเว้า
เริ่มต้นใหม่เขาเริ่มต้นใหม่ แม่นบ่ป้าบ่เริ่มต้นใหม่แม่นบ่
เดี๋ยวไอ้กะเศร้า
เริ่มต้นไม้คือพา
เริ่มต้นใหม่
อยู่กับป่านี้เดี๋ยวไอ้กะ
ไปปัวดอก
จ้าจ้า
เศร้าดอกเด้อ
จ้าเข้าใจเข้าใจ
หอดปากเองกะบ่ ได้ พ่อป่านใหม่นันทางโค้ง พี่น้องเอ๋ย เศร้า
ไป
ผมจีเศร้าไหมพ่อ
สิพาไปปัว
ผมจีเศร้า
บวชซะแล้วก็บวชจัก 7 มือบวชแทนคุณอีพอสัตตัว
เอาก็ไปอาบน้ำ ตา
ลูก
ลูกหลามาจับพ่อซอยกันไปอาบน้ำ
ลูกละ พ่อจีเศร้าเราได้ไหมวะลูก
อาบทา แล้วก็พาพ่อไปหาหมอ
ดีลูก ไปหาหมอไปหาหมอลูกไปหาหมอ
ไปพอ
พ่อต้องเศร้าเป็นพ่อลูก
ครับพอ
พ่อต้องเศร้าพ่อต้องเศร้าพ่อต้องเศร้า
โอ้ โอ้ยละน้อ ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องยน ยืนไว้พ้นกังโกบซอง ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องเตือนน้องเตือนตุ่ม อย่าปุ่ม อาย เขาบนนอน อ่อนซ้อนเน โอ้ยโอ้ยละนะ อาวันนี้ว่าสารสุดสิ้นการลำสิได้เจ้าลำทั้งยาวสิได้ ม่วนเชิญเจ้ากูสุคน นี่นาฬิกาตี 5ถึงเวลา ใกล้สว่าง ท้องฟ้าสังไกกระโจกเกกจนตนตุ่มเขียขี้ดินพักตำนินพ่วมเหลี่ยมแสงทองพ้น สอง ใบเอกล้วยเปลืองเปิ้นปิ่นเจือนแกงสว่างมา มือขวาหาของเขี้ยวมาตำโมกมาก ขวขากพญายหาแอบห่างมือขวาใส่กอกยา แสงไฟมาแดงเมาควันเป็นเหล้าสูบหัว หวดไฟไม่หนวดบ่หู สู่เอ่ยตื่นละแม่ เสียงแง่แง่ล้านไผ่ให้เอาไว้ไว้ กินนมแน่ แม่มันยังบ่หูเมาห่วงห่วงแต่นอนเดือกอ่อนทอนเสียงไฟตู้ถูเสาเฮือนดังเหือดหาดไก่กระจาดจาดจนตนตุ่มเขียขี้ดินพักตำนินพร้อมแหลมแสงท้องพ้นซอง เด็กนอนลองงองไอ้ปลูกน้องเจ้าเกลือเมื่อปลูกกันสาเดอลาวันดีสีสว่างทั้งศรัทธากะหาลูกอ้อมตุ่มข้าวพร้อมจะพองบาน นี่ลานขอลาเด้อข้าง อ่อนซ้อนบันเทิงศิลป์ขอลา เนาะไป ก่อน ยามตะเวนนอนนอนสิไปยืนที่ เลี้ยวมือสีใส่ผู้ใด มาเสียได้เด้นอบ่อยากผัดผากเว้นเว้นหักจองจำไก่บ่อยากไก่ใส่ข้ออีพอเว้นหักพาเว้นมันหักจำเป็นแล้วเวลามาไล่ขอไล่พวกน้อพี่น้อง เวลา หน่อย แม่ลาไล่มา สมพ่อควร เอ โอ เอละนา
โอลาลาลาทีโอลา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 ทีขอให้โชคดีเถิดนะคุณคามเสียงจากอ่อนสอนบ้านนา เสียงจากอ่อนสอนบ้านนาโชคดีเถิดนาค่อยพบกันใหม่ถ้าหากสนใจฉันขอขอบคุณสนใจฉันขอขอบคุณ ไกลละพะไกลกันแล้วไกลละพะไกลกันแล้วคือแก้วไว้ล่าแล้วจากฟังคือดอกสมังมาลาบาละอยู่ตรงติดผู้อยู่สละอยู่ต้นบ่มีใดทรงกินหอมอยู่นั่นละนา นานวลนา นาวนานวลนาฉันก็ลาไปแล้วดิฉันก็ลาไว้ไปแล้ว โอลาไปกันเด้อโอลาไปกันเด้อขอให้ท่านเธอนั้นจงสุขีโอกาสข้างหน้าตามี โอกาสข้างหน้าตามีสู่สังสุขีค่อยพบกันใหม่ถ้าหากสนใจฉันขอขอบคุณ สนใจกันขอขอบคุณไก่ละบ่ไก่กันแล้วไก่ละบ่ไก่กันแล้วคือหาแก้วอ้อยหน้าแล้วจากฟังคือดอกสมังมันละบาละอยู่ตนอยู่ตนบ่อยู่ตนละอยู่ตนมามีใจส่งกินหอมนั่นนาผู้นานวลนา นาผู้นานวลนาหางตาจะติ้งบัมติ้งบัมหางตาจะติ้งบัมติ้งบัมเอาเมียมาลำสิตายบ่เอาเมียมาลำสิตายบ่
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่